ควันหลงจากการที่ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ได้สำเร็จในรอบ หก ปีด้วยการเอาชนะทัพสาริกาดงนิวคาสเซิลไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ในนัดชิงชนะเลิศ อี เอฟ แอล คาราบาวลีกคัพที่สนามเวมบลีย์แม้ว่าระยะเวลาจะผ่านล่วงเลยมาแล้วกว่าหนึ่งสัปดาห์บรรดานักเตะและสตาฟโค้ชปีศาจแดงต่างก็ได้เฉลิมฉลองกันไปครบถ้วนสมบูรณ์ความ แต่ทว่ากลับมีประเด็นให้พูดถึงกับเรื่องของอดีตฮีโร่ของทีมอย่างคริสเตียโนโรนัลโดแม้ว่าเจ้าตัวจะออกจากทีมไปโลดแล่นอยู่ในดินแดนอาหรับได้สักพักแล้ว แต่ดาวเตะบัลลงดอร์ทันสมัยกำลังจะได้รับโอกาสอันทรงเกียรติยศนี้ พร้อมเหรียญชนะเลิศกับการเป็นแชมป์คาราบาวลีกคัพครั้งล่าสุดร่วมกับทัพปีศาจแดง เพราะอะไร เหตุใดครับทำไมคนที่ออกจากทีมไปแล้วกลับได้รับการยอมรับ และยังติดโผรายชื่อที่คู่ควรจะได้รับรางวัลแห่งเกียรติยศนี้ เกร็ดความรู้ฮุกสั้นๆไม่กี่นาทีใน อี พี นี้ ขอขอบคุณ Soccernews เก้าสิบเก้า เว็บไซต์ข่าวสารฟุตบอลระดับ top tier ครับ ท่านสามารถรับชมบอลสดครบทุกลีกดังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Soccernews เก้าเก้า ดอท คอม การคว้าแชมป์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ทำให้บรรยากาศของสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกกลับมาคึกคักในทุกภาคส่วน รวมไปถึงบรรดานักเตะชุดใหม่ๆที่ร่วมหัวจมท้ายกับทีมมาในช่วงตกต่ำก็มีโอกาสได้สัมผัสความสำเร็จกับสโมสรเป็นครั้งแรก แต่อย่างไรก็ตามครับห่างออกไปอีก สามพัน ไมล์จากเกาะอังกฤษ คริสเตียโนโรนัลโดที่ค้าแข้งอยู่ที่ลีกซาอุดิอาระเบียกับสโมสรอัลนาเซอร์ แถมเจ้าตัวยังไม่ได้ลงเล่นในถ้วยคาราบาวลีกคัพในฤดูกาลนี้ให้กับแมนยูไนเต็ดเลยแม้แต่วินาทีเดียว กลับมีโอกาสได้เหรียญแชมป์ไปกับเขาด้วย ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น มีกฎข้อไหนเป็นกรณีพิเศษหรือไม่ไปดูกันครับ เมื่อเราพิจารณากฎของ อี เอฟ แอล หรือองค์กรลีกฟุตบอลอาชีพอังกฤษ ในข้อที่ ยี่สิบจุดสอง ว่าด้วยการมอบเหรียญรางวัล นอกเหนือจากถ้วยแชมป์รางวัล คณะกรรมการจะมีการมอบเหรียญรางวัลของแชมป์และรองแชมป์เป็นจำนวนทั้งหมด สามสิบ เหรียญให้กับสโมสรที่ได้รับรางวัล ส่วนเหรียญรางวัลอื่นใดที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากนั้น จะต้องมีการได้รับความยินยอมจากทางคณะกรรมการเสียก่อน โดยค่าใช้จ่ายทางสโมสรจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเองทั้งหมด ซึ่งโรนัลโดนั้นเคยมีชื่อเป็นหนึ่งในนักเตะของสโมสรที่จะได้ลงเล่นในรายการนี้ แต่เจ้าตัวตัดสินใจยกเลิกสัญญากับสโมสรไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน ดังนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับทางสโมสรแล้วครับว่าพวกเขาจะตัดสินใจมอบเหรียญรางวัลดังกล่าวให้กับอดีตตำนานขวัญใจของทีมในวัย สามสิบแปด ปีด้วยหรือไม่ เพราะรายชื่อนักเตะชุดปัจจุบันของพลพรรคเรดเดวิลที่ได้รับเหรียญรวมถึงผู้รักษาประตูสำรองของนิวคาสเซิลอย่างมาร์ตินดูบัฟกาที่ได้รับเหรียญแชมป์กับเขาด้วย แม้ต้นสังกัดจะเป็นฝ่ายแพ้ครับ เพราะเคยถูกยืมตัวระยะสั้นช่วงหนึ่งกับทัพปีศาจแดง รวมทั้งหมดแล้วมีเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด รายเท่านั้นครับ ทำให้หากจะมีการมอบเหรียญให้กับโรนัลโด ทางแมนยูครับไม่จำเป็นต้องทำเรื่องขอเหรียญเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษแต่อย่างใด แต่เป็นเรื่องของความเหมาะสมประกอบกับปัจจัยหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของผู้เล่นชุดปัจจุบันภายในทีม ความรู้สึกของแฟนบอล เพราะอย่างที่เราทราบกันครับว่าบทสรุปของปีศาจแดงและคริสเตียโนโรนัลโดนั้นจบลงไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ก็ต้องมาดูกันครับว่าเกียรติยศหนึ่งรายการของโรนัลโดนี้จะคู่ควรแก่การส่งมอบและข้ามน้ำข้ามทะเลส่งตรงถึงมือเจ้าตัวหรือไม่ แล้วทุกท่านล่ะครับคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไร พวกเราทำคลิปมาแล้วมากมายครับ แต่ไม่มีคลิปไหนที่พวกเราทีมงานอยากได้คอมเมนต์จากทุกท่านเท่าคลิปนี้อีกแล้ว แสดงความเห็นกันเข้ามาเยอะๆได้เลยครับ และเหมือนเดิมครับกับทุกๆคลิป กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จบคลิปนี้แล้วอย่าลืมลากนิ้วพิมพ์คำว่า Soccernews เก้าเก้า เพื่อรับชมบอลสดฟรี จะได้ไม่พลาดทีมโปรดที่ท่านติดตามเชียร์กันครับ